สวัสดีคุณผู้ชมที่รักลบทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่เกี่ยวผมอีกเช่นเคยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปลง mod วันนี้เลยนะครับที่มีชื่อว่า USA Neighborhood นะครับบวก New District Texture แล้วก็ Map Editor นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันภาพ preview นะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับข้างบนคือ before นะครับผมอันนี้จะเป็น after นะฮะก็ให้คุณผู้ชมดูเอาแล้วกันนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้จะมีป้ายนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนพวกน้ำแข็งหรือหิมะอะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีในเทรนเนอร์อยู่แล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมใช้เทรนเนอร์แบบไหนก็ลองให้ไปหากันดูนะครับ ไป search หากันดูนะครับผม โอเค มาดูกันอีกนะครับ อันนี้จะเป็น location นะครับ ก็คือจุดตรงนี้นะครับที่ mod เขาจะแสดงออกมานะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก่อนจะลง mod ทุกครั้งอย่าลืมสำรองไฟล์เกม แล้วก็อย่าลืมลง mod พื้นฐานต่างๆให้ครบด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็เคยบอกในทุกๆคลิปเลยนะครับ โอเคฮะ ทีนี้ให้คุณผู้ชมนะครับมากดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ นะฮะ ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ปึ๊บ นะฮะ คุณผู้ชมเก็บ mod ไว้ตรงไหนก็ให้ไปตรงนั้นเลยนะครับ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เราจะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันยังลงไม่ได้นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ย้อนกลับมาก่อนนะครับ เห็นตรงนี้ไหมฮะคำว่า Map Editor ตรงนี้นะครับทำการคลุมดำนะฮะ กดค้นหาเลยนะครับ เปิดขึ้นมานะฮะ ไปที่ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใครที่ขี้เกียจหาผมจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะครับ โอเคครับ จะเจอ mod ตัวนี้นะครับ ให้กดดาวน์โหลดไปเหมือนกันนะครับ ปึ๊บนะฮะ ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ กดไปเลยนะฮะ ปึ๊บ รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ปึ๊บ นะฮะ กดปิดไปนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราจะได้เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็คือ Map Editor นะครับ อันนี้จะเป็น mod ที่เราจะใช้รันนะครับ อันนี้เป็น mod หลักนะครับ ที่จะใช้รัน mod ตัวนี้นะฮะ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะลงกันยังไงนะครับ พับไว้ก่อนนะฮะ ให้แตกไฟล์ Map Editor ออกมาเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ ไปคลิกตรงโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อ่า นี่นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับทำการคัดลอกทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นตัวนี้นะครับ หรือคุณผู้ชมอยากจะคัดลอกก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ หลังจากคลุมดำแล้วก็ทำการคัดลอกเลยนะครับ ปึ๊บ ไปไว้ในโฟลเดอร์สคริปต์ในตัวโฟลเดอร์เกมนะครับ ปึ๊บ นะครับ ไปที่Program Files Epic Game GTA V นะครับ มาที่สคริปต์นะครับ โฟลเดอร์สคริปต์ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ กดวางนะครับ ปึ๊บ นะฮะ จะได้เป็นทั้งหมดแบบนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ หลังจากวางเสร็จนะครับ เราก็พับลงนะครับ เราก็ลง mod ตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวต่อมานะครับก็คือเป็น mod ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ เป็น mod ตัวนี้เลยนะครับ ที่เราจะลงกันนะครับ ก็คือตัว mod ของเราเลยนะครับ ที่จะลงกันนะฮะ โอเคครับ ถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมจะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ แตกไฟล์ไปเหมือนเดิมนะครับปึ๊บ จะได้เป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะฮะ คลิกเข้าไปอีกนะครับ อ่า มันจะมีโฟลเดอร์แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคครับ ทีนี้ ให้คุณผู้ชมนะครับมาเปิด OpenIV นะครับ เปิดขึ้นมานะครับปึ๊บ ไปที่ Windows นะครับรอให้เขา starting ก่อนนะครับ มาหน้านี้นะครับ ไปเปิด Edit Mode นะครับ กด Yes นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาให้เอาไว้ตรงไหนนะครับ ไอโฟลเดอร์แรกไม่ต้องไปสนใจนะครับ เป็นแค่รูปเฉยๆนะครับ ย้อนกลับมานะครับ ไปที่ตรง texture ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะโฟลเดอร์ texture ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ จะเจอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาให้เอาไว้ตรงไหนนะฮะ ให้คุณผู้ชมนะครับย้อนกลับมาแล้วก็ไปอ่าน readme นะครับปึ๊บ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่เขาจะเอาโฟลเดอร์ texture ไปไว้นะครับ ไปที่ เอ็กซ์ หกสิบสี่ เจ นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ โอเค มาดูกันนะครับ ไปที่ เอ็กซ์ หกสิบสี่ เจ นะครับ ตรงนี้นะครับ level จี ที เอ ห้า นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ คลิกไปเลยนะครับปึ๊บ มาตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ คลิกไปเลยนะครับปึ๊บ มาเลื่อนหาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เลื่อนหาตรงนี้นะฮะ เลื่อนหาดูเลยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ เอ่อ มันน่าจะเป็นข้างล่างสุดนะครับ น่าจะเป็นแถวๆข้างล่างนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับทำการลากออกมาไว้หน้าเดสก์ท็อปกันเลยนะครับปึ๊บ จะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ ลากออกมาสำรองไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ทีนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จะเจอกันแบบนี้เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ texture ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ คลิกเข้าไปนะครับ ทำการคัดลอกทั้งหมดเลยนะครับ ลากเข้ามาเลยนะฮะ ฟึบ นี่นะครับ ลากเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ แค่นี้นะครับ โฟลเดอร์ texture ตรงนี้เราก็ลงเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เราก็ลงเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วทีนี้หน้าตรงนี้นะครับ เราก็หมดประโยชน์เราก็กดปิดไปนะครับ เหลือไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับทำการเปลี่ยนชื่อก่อนเลยนะครับ เหลือแค่ ยู เอส เอ เฉยๆนะครับ นี่นะฮะ เปลี่ยนชื่อนะครับ ยู เอส เอ เฉยๆนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับทำการคัดลอกนะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์เกมเลยนะครับ คุณผู้ชมเก็บเกมไว้ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นเลยนะฮะ ไปที่ ไดรฟ์ D นะครับ Program Files Epic Game GTA V นะครับ วางไปเลยนะครับปึ๊บนะครับ จะเห็นคำว่า ยู เอส เอ ของผมที่ผมเพิ่งเปลี่ยนชื่อไปเมื่อกี้นะครับ นี่เลยนะฮะ โอเคครับ ทีนี้เราก็ลง mod ตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะกดปิดโฟลเดอร์ต่างๆไปให้หมดเลยนะครับ แล้วจะรันเกมให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมนี้เข้าไปอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงก่อนอื่นนะฮะขอเปลี่ยนเป็นเวลาตอนกลางวันก่อนเลยนะครับตอนนี้มันก็มืดแล้วนะฮะโอเคประมาณเที่ยงๆนะครับทีนี้อันนี้คือสภาพอากาศปกตินะครับทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสภาพหิมะนะครับมาที่ Vector นะครับผม มาที่ตรงนี้เลยนะครับกดนี่นะครับกดตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมคิดว่ามันขาวเกินไป <laughs> นะครับโคตรจะขาวเลยนะฮะมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยนะครับผมนี่นะฮะ โอ้โอเคนะครับนี่นะครับกดเปลี่ยนตรงนี้นะครับปุ๊บนะฮะอ้าวนี้กลับมาเป็นปกติ อะไรของมันวะเนี่ยเออนะครับโอเคลองเปลี่ยนเวลาดูนะครับผมรู้สึกว่ามันจะขาวเกินไปนะฮะ สักประมาณ สิบโมงเช้าละกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ location ที่เขาบอกไว้นะครับก็คือจะเป็นอ่านี่นะครับจะเป็นแถวแถวบริเวณตรงนี้นะครับนี่นะฮะตรงนี้นะครับกด warp ไปเลยนะครับอันนี้คือยังไม่ได้เรียก map ออกมานะครับยังไม่ได้เรียก mod ออกมานะครับแต่ว่าจะมี texture เห็นป้ายธงชาติของสหรัฐไหมครับนี่นะฮะจะมีพวกป้ายติดอยู่นะครับอันนี้คือ texture ที่เราลงไปนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าจะเรียก mod ออกมายังไงนะครับกด เอฟ เจ็ด นะครับจะขึ้นเป็นหน้าเมนูแบบนี้นะครับให้มาเลือกตรงคำว่า load map ตรงนี้นะครับ enter เข้าไปนะครับเห็น เอ็ก เอ็ม แอล ไหมฮะกด enter เข้าไปอีกนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า ยู เอส เอ นะครับ ยู เอส เอ นะครับกด enter ปุ๊บนะครับเห็นไหมฮะมันจะมี map โหลดขึ้นมานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะสังเกตดีๆนะครับเห็นไหมฮะ เปลี่ยนไหมครับอันนี้คือโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับมันก็มีแค่นี้นะครับส่วนสภาพอากาศนะครับขึ้นอยู่กับเทรนเนอร์ของคุณผู้ชมเลยนะครับว่าคุณผู้ชมใช้ตัวไหนนะครับนี่นะฮะสภาพอากาศของผมมาที่ Weather นะครับปิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับเปิดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ mod วันนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับส่วนขั้นตอนการลบนะครับผมแนะนำนะฮะให้คุณผู้ชมนะครับไปลบเฉพาะในโฟลเดอร์เกมออกนะครับคุณผู้ชมลงไฟล์ในโฟลเดอร์เกมยังไงก็ให้ลบออกทั้งหมดเลยนะครับก็มีแค่นั้นนะครับสำหรับการลบ mod วันนี้ออกนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับติดตั้งแล้วก็ไปพิจารณากันเอาเองในเกมเลยนะครับผมตัดสินใจแทนคุณผู้ชมไม่ได้นะครับว่ามันโอเคหรือไม่โอเคนะครับสำหรับผมผมก็ว่ามัน ไม่ได้ต่างจากของเดิมเท่าไหร่นะครับมันก็มีแค่พวกต้นไม้มีแค่พวก texture รถมีแค่ ป้ายเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองฮะแล้วก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาต่อเกมผมด้วยนะครับผมก็เล่นได้สบายๆชิวๆเลยนะครับก็ mod ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับหากชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอ่านี่นะครับอันนี้ก็คือภาพเดิมนะครับนี่นะฮะอันนี้คือภาพเดิมๆเลยนะครับที่กลับมาแล้วนะครับ mod ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะรับแจ้งเตือนที่มาจากผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับลองไปชมกันดูนะครับผมเจอฮิปแมนแล้วฮะขอต่อยฮิปแมนสักทีหนึ่งนะฮะ